สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยังอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการขุด Bitcoin นะครับ โดยที่ใช้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ใช้การ์ดจอของเรานะครับ ขุดผ่านเว็บที่มีชื่อว่า Nicehash นะครับ ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นที่จะขุด Bitcoin นะครับ ก็คือว่ามีคอมพิวเตอร์ที่แรงๆอยู่หรือว่าสามารถเปิดคอมทิ้งไว้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถใช้ Nicehash นะครับในการขุดได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทดสอบคร่าวๆนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะสามารถขุดได้กี่บาทนะครับ หรือขุดได้กี่ บี ที ซี นั่นเองนะครับ โดยที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องลงโปรแกรมหรือทำอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวซอฟต์แวร์นะครับของ Nicehash นะครับในการทดสอบได้นะครับ โดยผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ Nicehash นะครับ ก็จะลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ให้อยู่ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่หาไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้ามาที่ Nicehash เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ให้มาดูตรงปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ ที่คำว่า try mining now นะครับ ก็ให้เราคลิกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ มันก็มาต่อกันนะครับ เขาก็จะให้เรากดที่ว่า I confirm นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กด confirm นะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวหน้าตาแบบนี้มานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เรากดที่คำว่า try mining now อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้เราดาวน์โหลดนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับ ก็ให้เราทำการกดเซฟได้เลยนะครับ เพราะว่าระบบจะทำการดาวน์โหลดให้เรานั่นเองนะครับ โอเค หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็กดเปิดนะครับกดรันได้เลยนะครับ แต่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ เราห้ามกดปิดนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ในการคำนวณให้เรานะครับว่าเราจะได้กี่ บี ที ซี นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปิดหน้าเว็บนี้ไปแล้วนะครับ ตัวแอปที่ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าตาในส่วนของตรงนี้กันดีกว่านะครับ ตรงหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นนะครับโอเคนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นการปรับค่าเงินนะครับ ว่าเราอยากจะให้ตัวเว็บไซต์เนี่ยโชว์ค่าเงินอะไรนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราปรับเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับ เพื่อจะเพื่อจะได้ง่ายต่อการคำนวณของเรานั่นเอง B A T H R และให้เราพิมพ์ไป ว่านะครับ ที เอช นะครับ ที เอช บี นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นค่าเงินบาท ของเรานะครับ แล้วเราก็คลิกเลือกเลย ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นการคำนวณนะครับ บี ที ซี ต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ว่าวันวันหนึ่งเนี่ย เราจะ ขุดได้กี่ บี ที ซี นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการคำนวณแบบเป็นรายเดือนนะครับ ก็จะเป็น monthly income นะครับ ก็เป็นแบบรายเดือนคือว่าเขาก็จะคำนวณให้เราจาก รายวันนะครับ ก็มาคิดให้เราเป็นจำนวนเดือนนะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับ เราก็มาดูนะครับว่าในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในตรงนี้นะครับ ผมก็มีการ์ดจอ ใบเล็กใบหนึ่งนะครับ การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ใบหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้เขาบอกว่ามันไม่ support นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า มันต้องทำยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองไปหาวิธีมาก่อนนะครับ แล้วก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วน ซี พี ยู ของผมเนี่ยก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen ห้า สามสี่ศูนย์ศูนย์ จี นะครับ ก็คือมีการ์ดจอ ในตัวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เรามากด ที่ปุ่มสีเขียวนี่นะครับ เครื่องของเรานะครับ ก็จะทำการขุดนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ ซี พี ยู ใหม่นะครับ เขาก็จะบอกว่าเราใช้ ซี พี ยู ขุดนะครับ เขาก็จะเลื่อนไปตรงนี้แล้วก็เป็น สีส้มๆนะครับ มันก็จะเป็นเบอร์ๆหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับ ก็ คลิกได้เลยนะครับ ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้ระบบมันทำงานนะครับ ในแถบข้างล่างนะครับ ที่เราเปิดขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ที่เราเปิดแถบหน้านี้ไว้นะครับ เราก็ไม่ต้องปิดนะครับ ก็เปิดค้างไว้เช่นกันนะครับ แล้วหลังจากที่เรากด ปุ่มสีเขียวไปเมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้อีกหน้าหนึ่งมานะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม Rig นี่นะครับ ก็คือ ก็จะเป็นหน้าที่เด้งขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการจำลองในการขุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้เงินจริงๆนะครับ เพราะ ในการขุดครั้งนี้ก็คือเป็นการจำลอง ให้เราได้รู้ว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถ ขุดได้ที่กี่ บี ที ซี ต่อวันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยุบหน้าจอตรงนี้ไปก่อนนะครับ นะ โอเค ก็ตอนนี้ผมก็ได้เปิดมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูไปก่อนว่า เครื่องผมเนี่ยจะสามารถขุดได้ที่เท่าไหร่นะครับ โดยการใช้ ซี พี ยู นะครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สามสี่ศูนย์ศูนย์ จี นะครับ ตัวนี้ ก็ รายได้คร่าวๆก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย หกสิบหกซาโตชินะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเงิน บาทแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ที่วันละบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับราวๆนี้นะครับ ก็เพราะว่าเป็นใช้ ซี พี ยู ขุดนะครับ เราไม่ได้ใช้การ์ดจอขุดนะครับ เพราะว่า Nicehash เนี่ยเขาก็จะแปลงค่าเงิน ในการขุดนะครับ เป็น บี ที ซี ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีว่า เราเครื่องเราขุด Ethereum แล้วเขาจะโอน Ethereum อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเรายังไม่พูดถึงตรงนั้นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดเครื่องทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย ผมจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ ก็อยู่ที่ราวๆนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึง ห้าสิบห้า บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ ก็คงคิดว่าคงไม่คุ้มกับค่าไฟนะครับ ที่เราจะเปิดไว้นะครับ ทั้งค่าเน็ต นะครับ ค่า maintenance ของเราอีกนะครับ ค่าเสื่อมของอุปกรณ์อีกนะครับ ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับ ในการคำนวณว่า เราจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราขุด Bitcoin ดีไหมนะครับ สำหรับใครที่มีทุนหนาๆนะครับ หรือที่มีการ์ดจอแรงๆนะครับ ก็สามารถที่จะทดสอบได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะ ขุด Bitcoin นั่นเองนะครับ ก็ลองเอาคลิปนี้นะครับไปพิจารณาดูนะครับว่า เราจะ ขุด Bitcoin ดีไหม หรือว่าเราจะ เป็น นักเทรดนะครับ หรือว่าเราจะเป็นนักขุดนะครับ ก็ให้ลองคิดดูนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้รับข่าวสารในทันท่วงทีนะครับ ถ้าผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ